ระดับน้ำที่ถนนบางบอนหนึ่งเขตบางบอนนะคะซึ่งก็สูงตั้งแต่ ยี่สิบ เซนติเมตรจนถึง หนึ่ง เมตรค่ะแล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องและน้ำที่จะไหลไปทางถนนเอกชัยก่อนไปถึงถนนพระรามสองสถานการณ์นี้นะคะทำให้ประชาชนบางส่วนยอมอพยพออกจากพื้นที่ค่ะช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะจากการรายงานสดของคุณสุบงกฎสุขแก้วค่ะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะเป็นบางบอนหนึ่งซอยยี่สิบค่ะซึ่งปริมาณน้ำในขณะนี้นั้นต้องบอกว่ามีตั้งแต่ความสูง ยี่สิบ เซนติเมตรจนถึงเกือบ หนึ่ง เมตรนะคะดูอย่างเช่นด้านหลังค่ะตอนนี้รถเมล์นะคะซึ่งเป็นรถเดียวเลยล่ะค่ะที่สามารถสัญจรไปมาสำหรับรับผู้คนในละแวกนี้ได้นะคะก็จะมีประชาชนค่ะติดรถออกมานะคะบางส่วนค่ะเราพบว่าประชาชนนั้นเริ่มทยอยอพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าค่ะปริมาณน้ำนั้นจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันนะคะจากจุดที่ดิฉันยืนอยู่หากมุ่งหน้าไปทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นเขตบางพลัดซึ่งมุ่งหน้าไปสู่ถนนเพชรเกษมนะคะขณะที่ตัดไปทางด้านขวาค่ะก็จะไปถนนราชพฤกษ์ค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็จะไปออกถนนเอกชัยบางขุนเทียนแล้วก็ลงไปสู่พระรามสองนะคะซึ่งปริมาณน้ำนั้นก็จะเริ่มไหลผ่านจากจุดนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จุดที่รับน้ำนะคะจากจุดบางบอนนี้รับน้ำมาจากคลองราชมนตรีคลองบางโคลัดและก็มาสู่ที่บางบอนค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่าจุดนี้นั้นปริมาณน้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่ที่ดิฉันเข้าไปค่ะบอกว่าน้ำนั้นเริ่มขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วและก็ยังไม่มีหน่วยงานใดนะคะเข้าไปช่วยเหลือจากที่เราสอบถามค่ะพวกเขาบอกว่ายังให้บางส่วนคือให้ชาวบ้านบางคนนะคะอยู่ในพื้นที่แต่ว่าบางครอบครัวค่ะก็อพยพออกไปแล้วที่บ้านล่ะคะยังมีคนอยู่ไหม
มีเดี๋ยวลูกสาวไปส่งแล้วก็กลับ ลูกสาวไปส่งแล้วก็กลับ
น้ำที่บ้านขนาดไหนคะตอนนี้
อ๋อถ้าถ้าเดินทางเข้าบ้านขนาดนี้ แต่ถ้าในบ้านมันนี่
ก็คือชั้นหนึ่งก็คือแฉะคือเปียก
อ่า ในแบบในบ้านเป็นกระเบื้องท่วมหมดเลย อยู่ไม่ได้แล้วห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ แต่ทางออกขนาดนี้
เห็นบอกว่าน้ำท่วมมาหลายวันแล้ว
<laughs> วันนี้วันที่สี่ วันที่สี่ ก็เลยแบบทั้งบ้านไม่มีห้องน้ำเข้าอ่ะ ก็อยู่แล้วอยู่หลายคนด้วย ก็แต่พี่น้องยังมีอยู่ มีอยู่แต่ว่าเขาก็แบบมันมันเดี๋ยวก็ต้องไปถ้ามันขึ้นไปนี้เพราะบ้านเราอยู่ริมคลองหลังสีฟ้านั่นน่ะ
ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ส่งผลให้การสูบน้ำที่บริเวณจุดนี้ไม่สามารถทำได้ได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าทำให้เครื่องจักรที่นำมาสูบน้ำนั้นได้รับความเสียหายค่ะอย่างที่เห็นในขณะนี้แหละค่ะว่าเครื่องจักรที่นำมาสูบน้ำนั้นเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครรวมถึงสำนักระบายน้ำนั้นเริ่มมาขนออกไปนะคะเนื่องจากว่าเริ่มจะไม่มีประโยชน์แล้วค่ะว่าหากจะสูบจากจุดนี้จุดที่ต้องไปเร่งสูบก็คือต้องเป็นส่วนของถนนเอกชัยซึ่งจะรับน้ำไปจากบางบอนค่ะ
คือเครื่องสูบน้ำเราจะโดนน้ำท่วม เราต้องต้องต้องยกกลับไปก่อนไม่งั้นเกิดความเสียหาย เพราะหนึ่งระดับน้ำมาระดับนี้ เครื่องสูบน้ำระดับแค่นี้สูบไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง save เครื่องของเรา ไว้ก่อน
เอ่อจะไปจะไปแถวบ้านญาติประมาณที่ลาดพร้าวครับครับผม ถ้าเกิดลาดพร้าวท่วมอีกก็ต้องก็ต้องคิดกันต่อว่าจะขยับไปที่ไหน เอ่อกระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าบ้านยกของขึ้นที่สูงตามมาตรฐานแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นไงการเดินทางเข้าออกมันจะมีปัญหาตรงนั้น
แม้ในบางพื้นที่นะคะ การสัญจรไปมานั้นยังสัญจรได้แบบที่เราเห็นนี่แหละค่ะว่าก็ยังมีประชาชนรวมถึงรถกระบะนะคะ ยังพยายามที่สัญจรไปมาได้ แต่เราพบค่ะว่าตลอดสองข้างทางนั้นมีรถจอดเสียอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ขอให้ผู้ที่จะสัญจรไปมานะคะ จงระมัดระวังแล้วก็ขอให้สอบถามข้อมูลก่อนค่ะ หากมีป้ายบอกว่ากรุณาอย่าใช้เส้นทางนี้ก็ขอให้ให้ความร่วมมือกันด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงกตนะคะ